สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ วันนี้มุมความสุขจะพาเพื่อนๆไปรู้จักต้นเทพนิมิตกันนะคะ ต้นเทพนิมิตเขาสวยแล้วก็น่าปลูกขนาดไหน ลองไปดูกันเลยนะคะ ต้นเทพนิมิตด่างนะคะ ต้นนี้กำลังมาแรงเช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นต้นไม้โบราณ และมักพบไม่ยากแล้วนะคะ สมัยนี้หายากแล้วค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นเทพแห่งความสำเร็จ ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าอย่างนั้น และถ้าบ้านไหนมีปลูกติดบ้านไว้ ก็จะเสริมมงคลให้บ้านนั้นๆ คนทั้งบ้านเลยนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปซะทุกเรื่องค่ะ นี่คือเทพนิมิต เทพนิมิตถ้าสถิตอยู่บ้านไหนแล้ว ก็จะช่วยบ้านหลังนั้นๆนะคะ ให้คนในบ้านนั้นประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ และลักษณะธรรมชาติของเขานะคะ ร่มลำไรนะคะ คล้ายๆกับตระกูลเดียวกับเศรษฐีวินสันนะคะ แต่ลักษณะใบของเขาจะเป็นด่าง เศรษฐีวินสันจะเป็นใบเขียว ทั้งใบนะคะ และลักษณะก้านใบของเทพนิมิต ก้านใบจะยาวกว่าเศรษฐีวินสันนะคะ ตรงโค้งใบนะคะ โค้งใบ ตรงคอใบอะค่ะ เขาจะงอนะคะ เขาจะงอพลิ้วทิ้งลงมา ส่วนเศรษฐีวินสันจะเป็นก้านใบที่ชี้ขึ้นฟ้าค่ะ ถือได้ว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกอีกต้นเลยค่ะ ทั้งชื่อก็เพราะใบก็สวยนะคะ กัดด่างกำลังนิยมเลยนะคะ กัดด่างสีขาว น่าปลูก น่าสะสมอีกต้นเลยค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นไม้มงคลทุกชนิดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เราห้ามกันไม่ได้นะคะ อยู่ที่ใครชื่นชอบต้นไม้และรักต้นไม้ เราก็จะดูแลเขาอย่างดี เขาก็จะให้โชค ให้คุณกับคนดูแลเขา เช่น ถ้าเราดูแลสัตว์เลี้ยงหรือดูแลคนอื่นดี คนอื่นก็จะดูแลเราดีด้วยเช่นกันค่ะ ต้นไม้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็ต้องการการดูแลที่ดีเช่นกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้ได้เอาเทพนิมิตมาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์และเพื่อนๆคงจะชื่นชอบกันนะคะ เพราะว่าเป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกเลยค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ และขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป รวมถึงทุกๆการคอมเมนต์ค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ